โอ้ยดอกไม้อ่อนซ้อนเด้พี่น้องนี่ ขาวจากพากอยู่นี่เบิ่งเบิ่ง พี่น้องเอ้ย โอ้ย เต็มนี่เต็มป่าเนี่ย
สอนอยู่นักเรียนมันสิบ่จำ
MADAM HED สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามื้อนี้ฝนตกปล่อยๆค่ะ <laughs> เบิ่งหน้าแพทย์พี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าป่าอีกแล้วมีพี่สาวอันแสนสวยสองคนพี่สาวใจดีเพิ่นบอกป่าใหม่เนาะจ้ะเนาะ
นี่คือกระเทียมโทนค่ะ
มา เฮ้ยใส่ล่ะ
นี่ค่ะ
<laughs> ใส่พุ่นเพราะนั้นนี่คือกระเทียมโทนค่ะว่าซั่น
อันนี้คือกระเทียมโทนค่ะ
ใส่คะ
มาสิพาเบิ่ง
พี่ตาคือเก่าแล้วล่ะกันนี่ใส่กระเทียมโทน
เอามาโชว์ดู
นั่น อันพวกเอื้อยเพิ่นกำลังพอกระเทียมเทินกระเทียม <laughs>
นี่คือกระเทียมเทน
นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งหัวกระเทียมโทนนี่พี่สาวสองคนนี่บันเพิ่นใจดีเพิ่นบอกปลาใหม่
หวัดดีจ้าพี่น้อง ฮันเดเบิ่งเด้อหัวมันน่ะพี่น้อง
เออนั่นกระเทียมโทนมันก็คือกระเทียมบ้านเฮาอีหลีเนาะ
มันคือกระเทียมโทนบ้านเฮานี่ล่ะมันการเดียวกั
มันหอมเลยเฮ้ย
แม่น
นนั่นน่ะเห็นบ่
หอมเออจักหน่อยนี่อันนั้นดอกมันออกเนาะเฮามาเก็บกัน
ดอกจังไหนบ่มีดอกอันนี้เขาให้เก็บกินหัวแล้วก็ใบมัน
เอา บ่ เอาแล้ว
มาเก็บยามหัวมันนะ
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเป็นจังซี่
มันก็บ่ได้ใหญ่
มันออกหัว
เดี๋ยวแพทย์สิมาดึงเด้อนี่
ดอกมัน ดึงเอาไปปลูกได้อยู่
พุ่นเต็มอยู่เดี๋ยวสิมาดึงเอาไปปลูก
ดึงเอาไปปลูกได้อยู่
ไปกินขนาด
ไปสิพาไปป่าเด้อพี่น้องเด้อไปป่ากระเทียมไปเบิ่งอันป่ากระเทียมป่ากัน
ได้
ว่าสิบ่จับเลยเด้อ
มื้อนี้มาเจียวเจ้าหลายคนม่วนๆจ้ะติดตามเด้อจ้ะเด้อ
มานี่ละล้างมือกัน
เป็นต้นผักแป้นมัน
ต้นผักแป้นก็มี อู้นั่น พี่ตาแพทย์เห็นแล้วนะกระเทียมแบบที่เฮาสิไปเก็บนั่น นั่นไป มากับพี่ตาคือเก่าละพี่น้องเอ้ย อันเห็นเราโพสต์ลงเฟซน่ะพาวแต่ว่าเพิ่นแท็กอีกเอื้อยคนหนึ่งเมื่อวานแพทย์ว่าสิโทรหาแพทย์ว่าพี่ตาเราบ่เล่นเราบ่เห็นออนในเฟซแสดงว่าเราเฮ็ดงาน เลยบ่โทรหาพี่บุตร
เมื่อวานนี่นอนค่ะปวดหัว
เอา <laughs> ดีแล้วที่แพทย์บ่โทรรบกวนกันนะ
นอนก็นอนไม่ได้ดอกลูกมาแล้วก็นอนไม่ได้แล้ว
พูนะพี่ตาเห็ดหูหนูก็มี
ไม่ใช่
นั่นเห็ด พี่น้องพ่อเห็ดหูหนูเบิ่งนี่ นี่หลายอยู่แต่ว่ามื้อนี้จุดประสงค์สิมาเก็บอันกระเทียมปลาเด้อจ้ะเด้อนี่เบิ่งพี่น้องเห็นบ่นั่นนั่น นั่นอีก
หัวมันอยู่เลิกตัวนี้
อันนี้เอื้อยแล้วพ่อพักแป้นเออแม่นอีหลีพี่ตา
หัวตัวนี้สิหัวมันสิอยู่เลิกต้องใส่นะส่วนมันจังจะไปปลูกได้
มันผักแป้นมันก็มีหัวบ่
หัวละเนาะ
เออแม่นกินผักแป้นคักๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่
อันนี้เป็นผักแป้น
เออ มีแต่ของปลาหะนี่เก็บไปแค่สิเก็บเอาบ่ได้ดอกหมู่นี้
บ่ได้มันต้องเอาเนาะส่วนเพราะหัวมันอยู่เลิกมันกระเทียมเทียม
แม่น พี่น้องงามคักอันนี้กำลังย่าง
มันดัง
กำลังพากันย่างไปป่ากระเทียม
มันดังแล้วมัน
ย่างพาป่าดอกไม้
เขาก็สิเบิ่งแล้วว่าคนเมืองนอกมันเป็นแบบเขาว่า
ตอนนี้ป่าเห็ดก็เต็มไปด้วยดอกไม้เด้อจ้ะเด้อ มันจะเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้องเห็นบ่ขาวจากผากอยู่นั่น
ออกมาแล้วที่เฮ็ดไว้ทั้งนั้นล่ะที่
เขาออกมาแล้วเนาะ
กำลังพากันโซเลกันย่างไปป่ากระเทียมป่าแห่งใหม่
พี่น้อง
ใช้ไรกว่าเดิม
ที่ว่าอยู่เมืองนอกมัน
ใช้อะไรล่ะขี้ต้มเลยนี่
หรูหรา
ขี้ต้ม <laughs>
เฮ้ย
ฟังเสียงหัวแพทเด้อพี่น้อง
ใช้อะไรล่ะขี้ต้มบน
ขี้ต้ม
จักนางได้ล่ะจะได้นอนอาบขี้ต้มเถอะเบิ่ง
ป่าใหม่ใช้ไรกว่าเดิมเอื้อยแล้วว่าใช้ไรเองได้ขี้ต้มมาสั่นฝนตก
จักนางไหนล่ะจะได้เกียกอำล่อมก็ขี้ต้ม
อยากมาก็อยากมามือฝนตกเพิ่นว่า แพทย์ก็ไปเห็นอันเฟซเรามื้อวานนี้เราโพสแต่ของก็บ่ค่อยได้เข้าไปเล่นเฟซค่าแต่เฮ็ดงาน
โอ้ยจะอ่อนพื้นเด็ก
มาฮอดแล้วพี่น้องปาดสิโทบักโม่บักแตงให้แพทห้องแหน่เด้อพุ่นน่ะ ปานบ่เคยเก็บดูปานใดก็อัน ก็บ่ อ่อนซ้อนคือเก่าพี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลานี่หังหลายกว่าปลาที่แพทไป ปาด
เอาละเด้อบัดนี้พี่น้องเลย
จ้าจ้าเอาพี่บุตรอย่าเข้าไปไกลเด้ออันเก็บบ่ได้เอื้อยคนที่เราพามาปลานี่เราเก็บบ่ได้เราแพ้เพิ่นเป็นภูมิแพ้กินแล้วก็กินบ่ได้แต่เราก็ใจดีพามาพี่ตา
Yes sir.
ข่อยอยากให้มันดับ
<laughs> เพิ่นกำลังเก็บ
ข่อยอยากให้มันดับเพราะว่าข่อยแพ้
โอ้ยเราอยากให้มันดับ ปาดพี่น้องมาเด้อบัดนี้แพทย์สิพาเก็บ
ตาเก็บเอาแตะดอก
ปาด
ดึงเอาแตะดอกมันนะ ดึงเอาแตะดอกมันจะผัดแซ่บ
แพ ทย์สิพาเก็บเอาแต่ดอก
ผัดใส่น้ำมันหอยซื่อๆนี่
ข่อยบ่เก็บซอยไผเด้อเอามาสิถือให้บ่
เตี้ยง
สิถือให้บ่กล้อง
มาลงมือเก็บกัน ปาดติโทบักโม่บักแตงพี่น้องเบิ่ง แพทย์สิเก็บเอาแต่ดอกมันเด้อ
เอาแตะดอกแล้วก้านมันไปมันหยับ
แต่ว่าอันต้นจังสีแพทย์ก็สิเอาได้อพี่ตามันอ่อนจ้ะ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งนี่กับป้ากระเทียมทั้งนั้นนี่เบิ่ง เลือกหาเก็บเอาดอกอ่อนๆว่าสิเอาแต่ดอกมันก็ เป็นบางต้นน่ะบางหม่องก็บ่ค่อยยาวปานใด
มันทันได้ขึ้นหลายมันทันได้ขึ้นยาว
มันได้ขึ้นยาว
แต่บางกอกก็ขึ้นยาวแล้ว
โอ้ เดี๋ยวแพทเก็บอันนี้ก่อนเด้อ เก็บขากล่องแพทก่อน ฝนสิเปียก เนี่ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยพี่
สิเปียกฝน เพราะมันฝนสิเปียก
เอาเว้าผิดอีก พี่น้อง ฝนสิเปียกแพทว่า <laughs> โอ้ย ปล่อยไก่โตบักใหญ่อีกแล้วเขาหูเบิดแล้วแฟนคลับแพทน่ะเขาหู เบิดเว้าทั่วทีทั่วแดนเว้า บ่มีคลิปใดบ่ผิดพี่ตา ไปเก็บบักหอยก็ว่าเก็บเห็ดว่าซั่น ได้แล้วพี่น้อง
โอ้ยเอาดากลงบ่ได้ดอกดากข่อยสิเปียกข่อยเงื้องขึ้นอีกเกิน
พี่ พี่บุตร เบิ่งนี่พี่
เอามันหลายถ้าบ่อยู่ทางนั้นทางนี้คือหาบ่เห็นจักดอก
หลายบ่มีดอกบ่ทั้งพุ่นพี่มน
บ่มีทางนี้น่ะ
ขึ้นมาทั้งพี่วะ
ตายโดนของเพิ่นซะละ
ฝนก็ตกเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
ขึ้นก็ขึ้นมื้อฝนตกดอก
มันนอนบ่หลับมันคิดฮอนๆอยู่ มันเห็นมันค่ะมันได้เห็นแล้ว
ใครบ่โพดลงซะ
มันเป็น <laughs> พี่ตาว่าใครเด้อ นี่พี่น้องเบิ่งดอกมันยาวกว่ามื้อนั้นอยู่เนาะที่แพทย์เก็บเนาะ นี่นะเบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเก็บกระเทียมป่านำกัน คืองามคักงามแน่แท้
ได้
ฝนก็ตกได้ยันนี่ บ่มีหม่องบ่ฮู้จักหม่องสิเอา เอาบ่ถืกพี่น้อง <laughs> แต่ว่าหม่องนี้ดอกยาวกว่าที่แพทย์ไปเก็บกับแฟนมื้อนั้นอยู่เนาะ มื้อนั้นที่แพทย์ไปที่แฟนนั่งถ่ายในรถพี่บุตรไปหาหม่องหลบฝนเด้อ
ลบแล้ว
ฝนมันตก เราอุตส่าห์พามาเราก็ใจดีใจดีเก็บก็บ่เก็บ เราบ่หวงป่าอีกต่างหาก
อยากให้มันดับอะติจะบ่แพ้
<laughs> คนหูป่าเราว่าอยากให้มันดับเราว่าเราอยากหามากินให้มันเบิดเราว่าเราแพ้ <laughs> พี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อน
อ๋อมันพามาเก็บเมื่อวานนี่กองก้นกองคอย
นี่ ขนรถอันถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านเฮาเนาะนี่มาจาก10คันรถนี่ <laughs> พุ่นน่ะบ่แม่นซ้ำนี่เด้อพี่น้องพุ่นเต็มอยู่ แค่ถ่ายให้เบิ่งอีกก่อนพุ่นน่ะอีกผู้นึงลบมุมเก็บอยู่ทางพุ่นมีดอกว่าพี่ม่อนทางนั้นนั่น พุ่นอีกผู้นึงกองก้นจูดกูดอยู่พุ่นคนอยู่พุ่นน่ะนะคนที่เพิ่นพามานั่นล่ะ เพิ่นเก็บบ่ได้ ไปหาเอาหม่องใหม่พี่น้อง แค่ต้องฟ้าวเฮ็ดจักหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่าฝนเริ่มตกแห้งแล้วแหม โทรศัพท์มันกันน้ำได้อยู่หน่อยนึง แต่มันคือสิบ่กันได้ดนปานนั้นดอก ถ้าตก ถึกหลายๆก็คือสิบ่ โอเคสำหรับโทรศัพท์เนาะ บักหอยก็มีเด้อพี่น้องเบิ่งเห็น
พี่น้องมาเบิ่งหอย
พี่ตาเจ้าน่ะสิมื่นหลายรอบแล้วเด้
เหยียบงาไม่นะ นี่กันคนล่มก็มาเอาข่อยขึ้นด้วยนะ
<laughs> พี่ตาแล้วว่าหังคอยลมมาคอยขึ้นแน่เด้อแล้วว่า
เอาสร้างมาดึงก็ได้
<laughs>
รถแทรกเตอร์ก็จะดึงว่าไหว
เอาสร้างมาดึงแล้วว่า <laughs> เอารถแทรกเตอร์ดึงบ่ไหวแล้วว่า ปานนั่นบ่เย็นนี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ดอกอันลางดอกเราก็ขึ้นยาวแล้วเด้ แต่แพทที่แรกว่าสิเอาแต่ดอก เอาใบนำดีกว่า เอาใบด้วย เอาใบด้วย นี่มันสิเป็นลักษณะจั่งซี้พี่น้อง ป่าที่แพทไปเก็บมื้อนั้น มันบ่ทันได้สูงปานนี้เนาะ แม่น ต้องมาเก็บอีกเด้อนี่พี่ตาจำทางไว้เด้อ <laughs> แพทเนี่ยมาจักรอบก็จำบ่ได้เด้ บ่ฮู้จักความสิเอาพี่น้องเอ้ย หลาย บ่ฮู้จักความสิเอา เอาหม้องก็ได้กันนี่ บริเวณจั่งซี้นี่
ต้นใหญ่นะเจ้ามันก็บ่ทันได้ดอกทอง
แม่น ลางต้นก็บ่ทันมีดอก
เจ้าว่าอีกอาทิตย์หนึงนี่ซุ้มมันซุ้มกำลังขึ้นอยู่นี่
เนาะ
ทะเลาะทุเล
ซุมขึ้นแล้วก็ขึ้น แต่ว่าซุมที่สิขึ้นใหม่อีกก็มีจั่งซี้แหม เอาใบมันไปผัดก็ได้ ใบอ่อนๆก็ผัดได้คือกันล่ะ แม่น จั่งใดจั่งตกดีแท้ฝนก็ได้
ไปโทษฟ้าโทษฝนโทษเจ้าของ
โทษเจ้าของนี่ล่ะมามันมื้อนี้ โทษฟ้าโทษฝนอีกแล้ว โอ้ย เอา ค่อยๆเก็บเอาหม่องนี้พี่น้องเนาะ นี่ เนาะ มันต้องค่อยๆไปเนาะ แพทสิเอาขากล้องตั้งกล้องดีกว่าพี่น้อง ค่อยๆใจเย็นๆเก็บ แพทย่างเก็บจั่งซี้มันบ่ได้แหม พี่น้องเอ้ย แพทตั้งกล้องแล้วเด้อบัดนี้ มาเก็บ เบิ่งเบิ่งนี่ อุ้ย พี่น้องเอ้ย ออนซอนบ่ เบิ่งติล่ะ เลือกเอาก่อน มันหลายโพดล่ะ แพทเก็บบ่ถืกน่ะพี่น้อง แม่นหยังล่ะ <laughs> ฝนตกมันจืด
มันจืดแล้วพี่น้องป้องไป
คันเฮ็ดได้เงินเป็นแสนปานนั้นก็โอ้ยล่ะเนาะ
แม่น
มันได้เข้าบัญชีเฮาติ
เอาเขาก็ส่งเข้าบัญชีเฮานี่แหละ
เขาที่ฮู้บัญชีเฮา
เอาก็พอคลิปยอดคลิปเฮาผ่านแล้วเฮาก็สร้างรายได้สร้างรายได้ก็หมายถึงว่า เออเฮาก็ขอสร้างรายได้ หลายแฮงพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้จักสิเอา เอาไม่เป็น ดากกะ <laughs>
ดากกะสิเปียก
ตูดกะเปียกเบิดแล้วล่ะพี่น้อง ดากว่าซั่นเว้าบ่สุภาพอีกแล้ว
ตัดออก
ตูดเปียกเบิดแล้ว
ตัดออก
เบิ่งนี่ ป่านี่แฮ่งงาม
คุณเป็นกอนั่นกอเพิ่น
แพทได้หลายเติบบ่เด้อพี่น้อง
กอเพิ่นตัด
นี่แหละ หาหม่องเก็บ ได้ยินแพทบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ป๊าดหม่องนี่แหม ดอกอ่อนๆน้อยๆ ดอกมันพันได้ยาวปานใด อ่อนต้นก็อ่อนได้พี่ตา
แต่ว่าตั้งแต่มันกินแห้งเท่านั้น
ดอกนั่นบ่เอ้ยต้นนั่นบ่ โอ้ย บ่ มันคือเป็นตาอ่อนแท้อยู่นี่เฮาแนมมึงมันคือตาอ่อนแท้ บ่
เสียแต่มันกินแห้งเท่านั้นล่ะกระเทียม แพทย์เอาไปเอากินหรือถึงหรือเอาไป
ฝนตกแห้งแล้วพี่น้องฟ้าวฟ้าวก่อนเด้อ ฟ้าวก่อนฟ้าวเก็บก่อน ฟ้าวฟ้าวก่อนฝนตกแล้วฝนตกแห้งแล้ว โทรศัพท์เปียกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
น้องพักที่นี่ที่นี่
โอ้ยเจนเจ้าจะแม่นงามเนาะ บ่งามคักอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าดอกบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะพี่ตา ดอกพุดละพัน
ดอกมันก็ไม่ได้ไงมัน
อาทิตย์หน้านี่
มากเลย
มันต้องแดดดีๆพุ่นล่ะ แดดกำลังสิดีมันก็มานี่ก่อน
หาดอกบ่มี
ไปมันเป็นนางไม่ขีดต้น
<laughs> ไปรอในรถก็ได้พี่บุตร ไปรอในรถไปใกล้สิพอแล้วล่ะฝนตกคักแล้วพี่น้องใกล้แล้ว ว่าสิพาพี่น้องเก็บแบบคักๆเอ้ย นี่เบิ่งพี่น้อง ลักษณะดอกเพิ่น ลางดอกก็ยาวอยู่เด้ แต่ว่าเราพันได้ออกคักอะแหม
หางต้นกระดอกไง
แม่นหางต้นก็ดอกใหญ่อยู่ นี่หางต้นดอกใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง
ต้นไม้ก็หลาย
พี่ม่อนเอาแต่ดอกมันบ่
อืม
โอ้ยเราเก็บเอาแต่ดอกมันตัวนี้
พี่ตาว่าเอาแตะดอกพี่ตาว่า
แพทเอา เอ้า ต้นใบกระเทียมบังกล้อง ใบกระเทียมเราอยากออกกล้องพี่น้องแล้วบังกล้อง <laughs> เบิ่งดอก มือใหม่เด้อค่อยสิมาถอนเอาต้นไปปลูก
เอาไปปลูกสวนอยู่บ้านแทบหลายหนึงน่ะ
โอ้ยสวนกับ มันบ่ได้ปลูกหยังขึ้นได้พี่มนมันเป็นดินบ่ดีดอกปลูกดอกไม้ยังบ่ค่อยขึ้นเลย
อืม
ดินมันเป็นดินกรวด นี่จ้ะพี่น้อง มันเป็นดินกรวดมัน ปลูกหยังก็บ่ค่อยขึ้นอีกอย่างหนึ่งกวางมากิน
อืม
กวางมากิน พี่น้อง มึงบักหอยหน่วยนี่พี่น้อง บักหอย พี่เบิ่งหม่องนี่ แพทลาวเอาเบิดเลยล่ะบ่ฮู้ส่งสิเอา นี่พี่น้อง
เฝ้า
ฝนมันตกห่ำแหม
ไม่เฝ้าเนาะ
ส่งมันฟ้าวนี่เบิ่งที่ได้นี่ ฟ้าวแล้วพี่ม่อนได้ฝนตกคักแล้ว พี่น้อง ลาวเอาจังสีเลย นี่ดอกหลายอยู่พี่น้องแต่ว่า แล้วดอกหน่อยไหม พี่ เบิ่งพี่ แพทย์ว่ามันทีค่ะโคตรว่ามันก็เลยเป็นแบบจั่งซี้เนาะมันหงำเห็นไหม ใส่ละดอก พี่น้องสำหรับคลิปนี้แพทย์ก็สิได้ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อฝนตกแห้งคักแล้ว มึงให้เบิ่งดอกกระเทียมอีก นี่ มือใหม่ค่อยสิพามาเก็บใหม่เด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ฝนตก เข้าเจ้าทาแล้ว ไปะเมื่อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายจ้า